นี่ นี่ครับเดี๋ยวมาเปิดฟังก์ชันการโทรฉุกเฉินบน iPhone กันครับ เวลาเราประสบอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุขึ้นนะครับ หรือเกิดภัยพิบัติก็ตามครับ ฟังก์ชันตัวนี้จะช่วยโทรฉุกเฉินให้เรานะครับ อย่าลืมครับแชร์คลิปนี้ครับให้ให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับ ไปดูวิธีการทำเลยว่าทำยังไงครับ ไปครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็หาคำว่า sos ฉุกเฉินนะครับ นี่อยู่นี่นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ เปิดให้เลยครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกดกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มนี้นะครับห้าครั้งครับ แล้วมันก็จะทนโทรฉุกเฉินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นครับ มันจะนับถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงแล้วก็แฟลชนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อนนะครับ สายนี้โทรไปหาตำรวจนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ให้คนที่เรารักด้วยนะครับ เวลาเกิดเหตุนะครับ ฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุก็ตามนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนว่าโทรฉุกเฉินกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ